กรรชัยเจอรักแรกกลางรายการ แฟนคนแรกในชีวิตหนุ่มกรรชัย เรียกว่าเป็นพิธีกรมากฝีมือ และเรียกว่ามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มกรรชัย พิธีกรหนุ่มที่เรียกว่าเป็นขวัญใจและไอดอลของใครหลายๆคนในยุคนี้ ซึ่งในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มกรรชัยมีครอบครัวแสนน่ารักและอบอุ่น เรียกว่าโดนจัดชุดใหญ่จริงๆ เมื่อทางรายการได้เชิญคุณตุ้ม อดีตแฟนคนแรกในชีวิตของหนุ่มกรรชัยมาเซอร์ไพรส์ในรายการ ซึ่งทางด้านคุณตุ้มเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวราชวัตร พร้อมเปิดใจถึงเรื่องความรักครั้งเก่าว่ารู้จักกันตอนอายุ สิบห้า ปี พอบ้านอยู่ซอยเดียวกัน ซึ่งคุณตุ้มเผยว่าตอนนั้นเขาหล่อมาก ส่วนสาเหตุที่กว่าจะตัดสินใจมาออกรายการ เพราะเขิน รวมทั้งอาย พอเลิกลากันครั้งนั้น ซึ่งยังจำไม่ลืม ซึ่งงานนี้ทำเอาหนุ่มกรรชัย เก็บความรู้สึกไม่อยู่จริงๆ พร้อมกับเล่าเหตุการณ์วันที่ตัดสินใจ ที่เลิกลากันไปเป็นเหตุผลสุดพีค อีกทั้งยังเป็นเรื่องฝังใจของหนุ่มกรรชัยมานานกว่า สามสิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว หนุ่มกรรชัยยอมรับว่าตุ้มเป็นแฟนคนแรกของเขา หนุ่มกรรชัยเล่าต่อว่าตอนนั้นชอบอีกฝ่ายเพราะน่ารัก เดินผ่านไปมาและในซอยมีผู้หญิงสองคนที่สวยคือตุ้มและอีกคนพร้อมยอมรับว่าตอนนั้นจีบทั้งสองคน แต่ตอนหลังเลือกตุ้มเพราะตุ้มสวยกว่า ได้มีการโทรคุยกันเหมือนหนังแฟนฉันอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะบอกออกมาว่าหนุ่มไม่ดีเอง เมื่อถูกพิธีกรถามถึงสาเหตุเลิกกัน งานนี้หนุ่มกรรชัยรีบเอ่ยปากขอโทษตุ้ม พร้อมกับยกมือไหว้หลายครั้ง พร้อมบอกว่าตนเองนั้นยังจำภาพนั้นได้คาตา อยู่ในมโนสำนึกของเขา ก่อนจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าวันนั้นนัดเจอกันที่สะพานราชวัตร ก็นั่งคอยที่ป้ายรถเมล์ และวันนั้นตุ้มจะเอาผ้าเช็ดหน้ามาให้ สรุปเดินมาเจอกัน แต่ตุ้มหกล้ม ล้มท่ากบ และมือยังจับผ้าเช็ดหน้า และสิ่งที่ตนทำคือเดินสวนออกไปเลย และสารภาพว่าตอนนั้นอาย เลยกลับบ้านไป ส่วนฝ่ายหญิงคุณตุ้มเผยว่าตอนนั้นหนุ่มก้มลงมา ดูแล้วหัวเราะก่อนเดินหนีไป จากนั้นไม่ติดต่อกันอีกเลย เพราะเราก็อายไม่เจอเขาเหมือนกันและนี่เป็นสาเหตุที่ไม่ยอมมาออกรายการ เพราะอาย